สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับ chaba chaba นะคะมื้อนี้เป็นภาพความหลังเนาะค่ะ ภาพแห่งความทรงจำมาเบิ่งกันเลยค่ะ หวนคิดถึงความหลังครั้งเก่าก่อน ไม่อาจย้อนเวลากลับไปได้ มีเพียงภาพเก็บไว้ให้ได้คลาย ห่วงหาไม่วายคิดถึงที่ผ่านมา งานเพียงช่างดอกไม้ช่างงามเหลือ มองไม่เบื่อสักนิดให้คิดไป ดอกไม้สวยกลางหุบเขาช่างเร้าใจ กลางป่าเขาลำเนาไพรช่างงดงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ท่านผู้ชมจ๋าเห็นใจชบาด้วย ได้โปรดช่วยชมทุกคลิปของ chaba chaba ทั้งคลิปเก่าคลิปหน้าช่วยตามติด ขอผูกมิตรไมตรีกับทุกท่าน จะเพิ่มพูนผลงานอย่างสร้างสรรค์ ให้ทุกท่านได้ยลผลที่ยิ่งดีงาม